โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งลำ คิวนี้เป็นคิวของเจ้า XADV 750 คันเท่คันนี้เลย โฉมนี้เป็นโฉมปี 2020 นั้นด้วยนะ เท่ๆ ยังไงก็ยังเท่อยู่ สีคันนี้เป็นสีเดิมโรงงานเลยครับผม เป็น 2020 โช้คหน้าคู่โช้คหน้าเนี่ยแกนโช้คเป็นไอตัวกระบอกโช้คเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ชุดสีจะเป็นสีเงิน นี่ แบบนี้เลยไม่มีลายกราฟิก นี่ครับ ดูเท่ๆหล่อๆแบบนี้เลย ดูก่อน รอบๆคัน คันนี้เนี่ยเน้นใช้งานในเมืองเป็นหลัก นะครับ ออกท่องเที่ยวบ้างนิดหน่อยเล็กน้อยนะครับ เน้นออกแนวสปอร์ตสปอร์ต นะครับ แต่งเป็นแนวสปอร์ตสปอร์ตเท่ๆ ดูรอบๆคันกันก่อน นี่เลย จะเห็นว่าคันนี้แอบดูเล็กหน่อยนะครับ เหตุผลเพราะว่านะครับไม่ได้ใส่ชุด full crash bar แล้วก็ไม่มีปิ๊บอลูมิเนียมไม่มีปิ๊บหลังนั่นเองนะครับ ออกแนวแบบสปอร์ตสปอร์ต racing racing หน่อย แต่ เวลาที่ออกเดินทางท่องเที่ยวก็จำเป็นจริงๆที่ต้องมีชุดอุปกรณ์เสริมรวมถึงเรื่องของไฟส่องสว่างเพิ่มเติมนะครับ เวลาที่ท่องเที่ยวจะได้ ช่วยอำนวยความสะดวกแล้วก็ได้ส่องไฟแบบเห็นกันอย่างชัดๆแจ่มๆเลยทีเดียว โอเคสำหรับคันนี้ตัดแต่งอะไรค่อยบ้างไล่เรียงกันหน่อยนะครับ อย่างแรกอันนี้เราก็อย่างที่บอกว่านานๆก็อาจจะเห็นทีนึงนะครับ แต่ว่าก็เป็นงานคุณภาพอีกหนึ่งงานอีกหนึ่งแบรนด์เลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เราเรียกว่าเป็น lower crash bar อีกหนึ่งแบรนด์นะครับ lower crash bar ตัวนี้เป็นงานของ power moto เขานะครับ ตัว lower crash bar power moto ตัวนี้ก็จะทำตรงรุ่นนะครับ สามารถใส่ได้ตั้งแต่ปี 2017 ขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ตัวชุดของเขาเนี่ยก็จะมียึดจุด 3 จุดด้วยกันก็คือ 1 2 และก็ 3 เป็นจุดยึดมาตรฐานเลยนะครับ ตัว power moto เนี่ยจะไม่ได้มีในส่วนของประกับกันสไลด์มาให้ เพราะเขาต้องการรักษาธีมแบบลักษณะให้มันออกมาดูแบบracing racing sport sport นะครับ แล้วก็ยังมีพื้นที่นะครับให้สามารถที่จะยึด clamp ล็อก ชุดไฟสปอตไลท์ได้นี่ฮะก็มีพื้นที่ให้เยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ เนื้อเหล็กก็ถือว่าเป็นงานหนาอย่างดีเลยนะครับ อบสงอบสี powder coat มา โอเคนะครับ เมื่อมี crash bar แล้วนะครับ ก็สามารถติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์ได้แล้วนะครับ ไฟสปอตไลท์ตัวนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นตัว PIAA นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดตัวนี้นะครับ 220R PIAA 220R เป็นรุ่นเล็กสุดของ PIAA นะครับ ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันเท่ๆ ก็คือไฟ 2 แสงในชุดโคมเดียวกันนะครับ แล้วก็ได้ไฟสูงไฟต่ำนะครับ รวมไปถึงการเขาเรียกอะไรตัวแสงเนี่ยจะเลือกเป็นแสงขาวก็ได้ แสงเหลืองก็ได้ หรือขาวเหลืองในทีเดียวก็ได้นั่นเองนะครับ ตัว body ของเขาก็จะเป็นอลูมิเนียม CNC ครับดูใกล้ๆนิดนึงนะครับก็จะเป็นอลูมิเนียม CNC ทรงสปอร์ตสปอร์ตดูออกสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้เลยนี่ฮะ โอเคยึดอยู่บนตัว clamp lock ตัว clamp lock ก็มีองศาปรับให้นะครับนี่ฮะ ก็ดูออกมาเท่ๆดูเต็มๆหน่อยดูเต็มๆหน่อย แบบนี้เลย นะครับชุดสวิตช์ของตัว PIAA 220R จะให้มันเป็น CNC นะครับเป็น CNC ทรงเหลี่ยมแล้วนี่แล้วก็มีโหมดในการเปิด แล้วก็เปลี่ยนแสงโหมดนี่ฮะ ติดแล้วก็จะดูเท่ๆแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวเราดูแสงกันนิดนึง นี่ครับ โอเคเปิดไฟครับปึ้งนะครับไฟที่เราเปิดปุ๊บอันนี้แสงเหลืองอย่างเดียวนะครับ แสงขาว และแสงขาวเหลืองอ่ะดูด้านหน้าครับ ด้านหน้าอันนี้ขาวเหลือง นะครับ แสงเหลือง และแสงขาวนั่นเองนะครับ เปิดโหมดเป็นโหมดวนนะ แล้วก็โหมดปิดเปิดนะครับชุดเกียร์ไม่มี strobe ไฟนะครับไม่มี strobe ไฟ เป็นฟังก์ชันปิดกับเปิดเท่านั้นนะครับผม โอเค อ่ะ อีกหนึ่ง item ที่ถือว่าเป็นกระแสฮอตฮิตอยู่ในปัจจุบันเลยก็คือเจ้า Two Way Charger k e v e c ตัวนี้นะครับเมื่อติดตั้งแล้วก็เรียกว่าทรงพลังทรงคุณค่าขึ้นมาเลยทีเดียว ตัว วัสดุของเขาเนี่ยทำจากอลูมิเนียม CNC Housing สวยๆ เนียบๆ งานดีๆ แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัว k e v e c Two Way Charger น่ะมาพร้อมกับจอ LED ที่บอกสถานะของแบตเตอรี่เราณปัจจุบันนะครับว่าเรามีแบตเตอรี่เหลืออยู่เท่าไหร่ตอนนี้ 12 จุดเท่าไหร่ 12.9 เดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องนะ นะครับก็จะขึ้นเป็น 13.8 14 นี่สุขภาพถือว่าสุขภาพดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับแบตเตอรี่คันนี้นะครับมาพร้อมกับ ตัวเบ้าชาร์จนะครับจะเป็น Type C แล้วก็จะเป็น USB port นี่ฮะ โอเค ใช้งานง่ายครับเสียบแล้วก็ชาร์จได้เลยตัวนี้จ่ายกำลังไฟออกมา100 วัตต์นั้นด้วยนะเป็น two way charger ความหมายว่า two way charger ก็คือกรณีที่รถเราแบตเตอรี่หมดนะครับไม่สามารถสตาร์ทรถได้เลยอยู่อะไรทำอะไรไม่ได้บิดกุญแจก็ไม่ได้นะครับก็ง่ายมากเอา power bank มา power bank ที่มีพลังมีแบตเตอรี่นะมี power bank มาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เอา power bank นะครับเสียบชาร์จ USB หรือจะเป็นเสียบ Type C เข้าไปเลย นะครับเพื่อเติมพลังเติมไฟให้กับแบตเตอรี่รถของเราผ่านเจ้า two way charger cable ตัวนี้ได้เลย ถือว่าสะดวกมากๆนะครับแล้วก็อำนวยความสะดวกและตอบโจทย์การเดินทางมากๆเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ก็แนะนำมากๆเลยส่วนตัวผมชอบเป็นกรณีพิเศษนะครับโอเคในเมื่อตัว two way charger อยู่ตรงนี้นะครับลูกค้าเลือกใช้เป็นชุดยึดโทรศัพท์ของ Quad Lock ตัว Quad Lock ตัวนี้ก็ติดตั้งอยู่บน handlebar แบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีตัวกันสั่น วางไว้ให้เรียบร้อยหัวลงหัวล็อกเรียบร้อยเมื่อวางโทรศัพท์ตรงนี้แล้วก็สามารถเสียบชาร์จตรงได้ใกล้ๆตรงนี้นะครับก็ถือว่าสะดวกสบายดีเช่นกันนั่นเอง แน่นอนว่าเวลาติดตั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของทางร้าน Touring Edition เราก็มักจะแนะนำให้สุดติด ชุด fuse hub นะครับติดตั้งเราติดตั้งให้กับ XADV บริเวณนี้นะครับ ตัว fuse hub นะครับจะเป็นตัวรับสายไฟขั้วบวกขั้วลบของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดให้มาไว้ที่นี่นะครับ แล้วก็จะมีแค่ 2 สายของตัว fuse hub ที่ไปเจาะที่ไปติดตั้งกับตัวแบตเตอรี่ของรถมอเตอร์ไซค์เรานะครับ ดูแลง่ายแล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานช่วยยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการดูแลรักษาในอนาคตนั่นเอง หลายคนนะครับสำหรับ Gen 1เดี๋ยวจะเรียกว่า Gen 1 ก็ได้นะครับ หรือจริงๆแล้วมันก็คือ Gen 2 นะครับ คนที่ขับ XADV ก่อนปี 2021 ทรงจะเป็นทรงนี้shape นี้เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปใกล้กับ ตัว rack ท้ายที่มีคนถามอยู่นะครับ ว่า rack สแตนเลสมีไหมนี่ครับ นี่คือ rack สแตนเลสนะครับทำตรงรุ่นให้กับเจ้าตัว XADV ปี 2017 จนถึง 2020 21 ใส่ไม่ได้นะครับ ทรงก็จะมาตรงนี้เป็นงานสแตนเลสนะครับ จริง ๆ แล้วเขาเป็น rack ที่จะใส่ตัวปี๊บหรือกล่อง ปี๊บอลูมิเนียมของตัว แบรนด์ของ GSADV นะครับ หรือว่าปี๊บอลูมิเนียมบางแบรนด์ที่ใช้ตัว ขบล็อก นะครับนี่ฮะสามารถใส่ได้นะครับ แต่ถ้าไม่ใส่ก็วางแบบเท่ๆแบบนี้ เอากระเป๋ามัดกันน้ำก็ได้เช่นกันนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ยังสามารถสั่งกันได้นะครับ ในส่วนของตัว rack ท้ายเซตนี้ โอเค ถือว่าครบนะครับ แล้วก็จบ แบบ Racing Racing Minimal Minimal กันไปอีก 1 เซตนั่นเองนะครับผมสนนราคาชุดนี้ทั้งชุดนะครับก็มีเดี๋ยวผมจะใส่ราคา Crash Bar แล้วก็ rack ท้ายไว้ให้ด้วยนะครับ ก็จะมีในชุดไฟนะครับ อุปกรณ์การติดตั้ง fuse hub รวมไปถึงค่าบริการเดินระบบสายไฟของเรานะครับ เราจะใส่ไว้ให้เป็นรายการรายการ แล้วก็ทำราคารวมเซตไว้ให้ด้วยนั่นเอง ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมเดี๋ยวมีอะไรเราอัปเดตกันอีกทีวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ